นี่ครับพี่น้องแผนของเราครับผม เอาแหดักไว้ครับ ทำเสาตั้งไว้ครับ ให้ปลามันวิ่งเข้าไปในแหครับ พี่น้อง พี่น้อง พรานไก่บอกว่ามีเม็ดครับผม นี่อยู่แหดังนี่ครับ เอ้า มีอื้ออาอื้ออาสองดังเลยพี่น้อง ไอ้ยะ เออ นั่นไง ได้ผลพี่น้อง โอ้ย เอา ทั้งหมดก็ยัง โอ้ ทั้งหมดก็ยังลุ้นอยู่ครับ แต่ตะเปียกนี่เอาขึ้นมาแล้วครับ ตัวสวยเลยครับ นี่พี่น้อง ผลงานครับผม จะเขาเรียกว่าอะไรพี่น้อง ไล่ละมุหรือเปล่า ผมก็อาจจะเรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกแล้วกับผมกับทีมงานชีวิตง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่งครับผม วันนี้พามาลงห้วยหาอยู่หากินครับพี่น้อง นี่มาเจ้าหว่านปลาครับ โอ้ เมื่อกี้วิ่งออกน้ำพุ่งๆ เลยพี่น้องตรงนี้ นี่ตะเปียกครับผม มากันสามคนครับ นี่พรานไก่แล้วก็พรานปอนครับผม ไปลงแหกันมาทีนึงแล้วพี่น้อง แต่ได้แต่ปลาขาวครับ ก็เลยว่าเปลี่ยนแผนครับผม มาลอง เขาเรียกว่าอะไร ไล่หว่านแบบไม่ต้องกักดังเลยครับนี่ น้ำมันตื้นๆ ครับ นี่เมื่อกี้วิ่งออกไปพี่น้องเลย พุ่งพุ่งพุ่งเลย พรานไก่ว่าอยู่ตรงนู้นเหรอ เอาละ นี่ปลาไปทางไหน เดี๋ยวผมจะคอยสังเกตการณ์อยู่ข้างบนครับ จักปลาอะไรพี่น้อง นี่น้ำพุ่งพุ่งพุ่งเลย คือจะเป็นนิลนะครับ ไหน เอ้า ตะเปียกเดินไปเตะกระเตะมันเราซึ่งว่า วิ่งไปทางไหนตา
ลงไปนี่
โอ้ อยู่แต่ในกำนี่แหละว่างั้น จะออกจากกำให้ไหมนี่ ปลานิลนี่ตา
ปลานิล
โอ้ ปลานิลเลยครับพี่น้อง ปลานิลตัวงามเลยแหละ เอาละ ถ้าเห็นตัวเดี๋ยวถ่ายดูครับผม ครับพี่น้อง ตัวนั้นหาไม่เห็นครับผม เลยมาไล่ตัวใหม่ครับนี่ ตะเปียกได้หว่านนะครับนู่น ตะเปียกบอกเม็ดพุ่งพุ่งพุ่งออกมาก็เลยหว่านลัดครับ อุ้ย ผมก็มาไม่ทัน มัวแต่ไปดูผึ้งอยู่พี่น้อง เห็นผึ้งไว้สองรังเมื่อกี้นี่ ครับ รถริมห้วยไปเจอผึ้งสองรังครับ ก็เลยมัวแต่ไปดูผึ้งอยู่ นิ่มนะครับ นิ่ม นี่ มีลุ้นแล้วพี่น้อง ตะเปียกก็เหยียบกำมานะครับนี่ เม็ดพุ่งพุ่งพุ่งวิ่งออกมาหมดแล้ว เอา กดตีน กำลังกดตีนครับพี่น้อง อยู่ไหมเนาะ เป็นไงตา เงียบนี่ โอ้ บ่เจอพี่น้อง ตาเปียกเอาแหขึ้นแล้ว เอาพี่น้องลองใช้แผนการลากดูครับผม นี่ครับ จับลากไปตามคลองเลยครับผม เผื่อปลามันตื่นวิ่งเม็ดพุ่งๆ ก็จะได้ให้ตาเปียกหว่านครับ นู่นตาเปียกเดินขึ้นไปลัดหนึ่งครับ เดี๋ยวลากไปจนสุดคลองครับนี่ ตรงนี้ก็สุดแล้วครับ สุดท่อนละ โอ้ บรรยากาศยามเย็นพี่น้อง นี่คือสักประมาณ 4 โมงเย็นแล้วครับ บรรยากาศบ้านทุ่งครับผมครับ บรรยากาศบ้านทุ่งในฤดูแล้ง ห่างไกลโควิดครับ <laughs> ยังไง คือพรานไก่ไปหลับมาแต่ไหนแล้วดู <laughs> แต่พรานไก่น่าจะเป็นโคควิดมากกว่า <laughs> เออ ในเมืองโคราชเลี้ยงว่าติดสองรายเลยเด้ พรานปอนเด้ เพิ่งจะกลับมาแต่โคราชเมื่อวานนี่ กักตัวไหมเนี่ยพรานปอน ต้องกักตัว 14 วันนะ เนี่ย ท่อนนี้ที่ผมมาใส่เบ็ดนะ ที่มันกินเบ็ดผมหลุดสองสามทีนี่ตรงนี้ ไม่ได้มันสักทีนี่ ตรงมุมนี่ กินเบ็ดจนคันงอลงงอง น่ามีปลาช่อนอยู่ด้วยนี่ นี่ครับพี่น้อง แผนของเราครับผม เอาแหดักไว้ครับ ทำเสาตั้งไว้ครับ ให้ปลามันวิ่งเข้าไปในแหครับ แล้วทุ่งก็กดตีนไว้ครับนี่ อันนี้อีกดังนึงครับนี่ นี่ทางนี้เปิดไว้ ทางด้านหลังก็ปิดครับผม นี่เดี๋ยวลากมันมาจอดกันนี่ ก็จะกลายเป็นกั้นเลยครับ แล้วเวลาปลามันวิ่งเข้ามาก็เข้าพลุบไปก็ไปชน แล้วก็ออกไม่ได้ เอาแล้วพี่น้องก็จะไล่ปลากันแล้วครับผม ตาเปียกลุยแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวผมถ่ายดูครับ เผื่อมีปลาวิ่งพูดพูด เผื่อมีช็อตเด็ดครับผม เผื่อมีปลาช่อนตัวงามๆ หากินแปลกๆ ครับ พรานไก่ว่า <laughs> เขาเรียกว่าไล่ละมุนี่คือแบบนี้ เอาพี่น้อง ทีนี้เอาตีน ลูกตีน เออลูกตีน ลูกแหลงฝั่งนี้ลงครับผมครับ เอาละ ไปลุ้นกันว่าจะมีตัวไหม แต่ไม่เห็นวิ่งออกเลยพี่น้อง โอเค เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ พี่น้อง พี่น้อง พรานไก่บอกว่ามีเม็ดครับผม นี่อยู่แหดังนี่ครับ เอาตีนลงอย่างรวดเร็วเลยครับเมื่อกี้ อ๋อ มีลุ้น มีลุ้นพี่น้อง มีลุ้น มีลุ้น ตะเปียกก็งมดังนู่นครับ พรานปอนกับพรานไก่งมดังนี่ครับ แต่แหพรานไก่ก็ โอ้โห เอา คันแล้ว คันแล้ว <laughs> ไหน ตะเปียกนะ โอ้ แหพรานไก่ก็รูหลวมหัวนะพี่น้องเอ้ย เอ้ย รูหลวมหัวเด้อ รีบรีบรีบเลย
หาพี่เลย
เอา มีอื้ออาอื้ออาสองด่างเลยพี่น้อง
เห็นไหม
ไอ้ยะ เออ นั่นไง ได้ผลพี่น้อง โอ้ย เอา ทางนู้นก็ยัง โอ้ ทางนู้นก็ยังลุ้นอยู่ครับ เอา แต่ตะเปียกนี่เอาขึ้นมาแล้วครับ ตัวสวยเลยครับ
นั่นแหละ
โยนเลยก็ได้ตา แต่ให้ถึงถนนนะ เอา ได้ผลใช่พี่น้อง ไอ้ เออ บ่ขี้เหร่เด้อ ตัวสวยเลยครับ อู้ เดี๋ยวไปลุ้นตัวพรานไก่พี่น้อง เอาตัวนี้ไปก่อนก่อน อู้ แหดังนั่นขาดครับผม กลัว เออ บังรูหลวมหัวพรานไก่เลยเลยครับ โอ้ เดี๋ยว อันนี้ตัวน้อย ตัวน้อย ตัวน้อย นี่มาอีกแล้วตัวนึงพี่น้อง ผมว่าตัวที่อื้ออาอื้ออากันน่าจะใหญ่กว่านี้ครับ นั่นนั่นยังอื้ออาอื้ออาอยู่เลย เอาเด้อ
ไหนวะ มันตัวหรือเปล่าวะ มาหลบนอกก่อน
โอ้ มีปลาช่อนเฉยพี่น้อง
มาหลบนอกเลยสิ โอ้ย
นั่น
ไหนยัง
รีบคันเด้อ รีบคัน รีบคัน
เอาถุงมาใส่ไว้
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรานไก่โยนไปนู่นเลยก็ได้ เดี๋ยวเก็บเอง เอา ปลายเราไปนิดหน่อย
นี่ พี่วน วน
อุ้ย อุ้ย จิตก เอ้ย เอา อุ้ย น่าจะโยนแรงๆ ทันไหมนู่น ทันไหม ทัน ทัน เอาขว้างแรงๆ โอ้โห ไปนิดหน่อยครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาลุ้นตัวใหญ่กันครับผม
เอ้ย นี่แหละ ตัวนี้แหละ
เฮ้ย เอา ไหนใครขว้างไว้นี่แหละ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา ตาลายหน่อยแหละครับผม พรานเราขว้างกันมาสามสี่ตัวแล้วครับนี่ นี่อีกตัวหนึ่ง เอาทิ้งไว้นี่แหละพี่น้อง ปลาช่อนตัวงามครับ เอ๊ะ แต่ตัว นี่กลับมาดูพี่น้อง นี่ตัวนี้สวยกว่าเขาเลย อุ้ย อ้วนตับเลยพี่น้อง โอ้ หมาน หมานจนได้ครับ มาอีกแก พรานไก่ขว้างมาอีกแก ปลาขาวครับพี่น้อง โอ้ย ตาลายเลย ผมไม่รู้จะถ่ายอะไรเลย เอามาตื่นเต้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง เอ๊ะ เกือบจะจืดชืดแล้วนะนี่ <laughs> ตอนแรก เสียงปลาพูดจุบอยู่ในนู่น บ่ยอมออกมา เอ๊ะ แต่ออกมาแบบไม่มีเม็ดเลยเนาะ
น้ำมันนั่น น้ำมันขึ้น
ออกมาแบบเงียบๆ เลยเนาะ เอามาเด้อ เอาถึงไหม โอ้ ปลาขาวตัวสวยๆ เอาครับผม นะ เดี๋ยวค่อยพาไปดูผลสรุปอีกทีนึงพี่น้อง ดูบรรยากาศก่อน ไหนที่เอื้อเอื้อเป็นไงล่ะ หายไปไหนละไก่ นั่นนะตัวนั้นนะ อ๋อ โอเค อ่ะ ตัวเอื้อเอื้อนั่นได้แล้วพี่น้อง ตัวปลาช่อนตัวนั้นแหละ
หมดแล้วเหรอ มีปลาแค่นี้นี่
<laughs> ได้ห้าตัวละ อู้ ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าฝน พอได้ต้มอยู่ รวมก็ที่ลงแหมาดา ก็ไปลงแหมาก็ได้ปลาขาวมาเกือบ 10 ตัวแล้วครับพี่น้อง มีแต่ตัวที่สวย แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับ เพราะลงกัน ผมน่ะมาทีหลังเขา เขาลงจนจะเสร็จแล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่าย <laughs> เอาพี่น้อง ลือแหละ เดี๋ยวพามาดูปลาผลงานรวมของเราครับผม นี่พี่น้อง ผลงานครับผม จะเขาเรียกว่าอะไรพี่น้อง ไล่ละมุหรือเปล่า ผมก็อาจจะเรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยครับ <laughs> ไล่ปลาเข้าแหครับผมนี่ โอ้ เดี๋ยวปลาช่อนตัวงามๆ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ ได้อยู่ 3 ขีด 4 ขีด เอาแล้วก็พอได้ต้มพี่น้อง ไปรวมกับปลาที่ลงแหได้ เดี๋ยวพาไปดูปลาลงแหได้ครับผม พอดีถุงอยู่ไกลครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงเนาะ เอาละเนี่ยกำลังเก็บแหกันครับ นี่พี่น้อง ปลาขาวที่ลงแหได้ครับผม นี่ครับ ก็มีแต่ตัวสวยๆ เลยพี่น้อง ก็เป็น 10 ตัวนะครับ นี่พี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวเดินเอาถุงไปใส่ปลาที่กองไว้ตรงนู้นครับข้างหน้า มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวปลาใส่ถุงแป๊บนึงครับ โอ้ ถ่ายมือหนึ่งจับมือหนึ่งครับพี่น้อง เอาละเรียบร้อยครับผม นี่รวมๆ กันแล้วก็พอต้มอยู่ด้วยพี่น้อง เนี่ย เอาละครับ ว่างๆ ก็ออกมาหาอยู่หากินกันครับผม ไปพี่น้อง ทีมงานผมก็ล้างเนื้อล้างตัว เตรียมกลับบ้านกันแล้วครับ 4 โมงที่ 5 โมงแล้ว เอาละพี่น้องก็เรียบร้อยครับผม นั่นผลงาน พอได้ต้มอยู่ครับผม จะกลับบ้านกันละครับผม ไปหาต้มปลากินกันครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ กับทีมงานชีวิตง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่งครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับผมครับ สวัสดีครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ